เอาละครับสวัสดีครับจากร้านท.มอเตอร์ประโคนชัยเราเองครับ เวฟร้อยยี่สิบห้าคันนี้นะครับห่างหายไปนาน กลับมาได้สีใหม่สวยงามนะครับได้ชุดสีใหม่ แต่วันนี้มาเพิ่มเติมหลายรายการอยู่นะครับ ที่เพิ่มเติมอันดับแรกที่นี่ไปแล้วก็คือโช้ค โช้คหลังนะครับ ยี่ห้ออะไรบอกมาสิเมื่อกี้แกสซี่อืม ก็ราคาไม่ธรรมดานะครับก็ประมาณ สามพัน กว่าๆนะครับของนี้เป็นของแท้ เป็นงานแท้นะครับติดตั้งเสร็จไปแล้ว ก็เริ่ม อะไรนะ เอานะครับผ่านไปแล้วหนึ่งรายการนะครับรายการต่อไปก็สเตอร์หน้านะครับสเตอร์หน้าวันนี้มาจัดเป็นสิบสามฟันนะครับ ส่วนสเตอร์หลังเจ้าของบอกว่าขอเป็นยี่สิบเก้า แต่ก่อน สิบสี่ สามสิบ วันนี้เป็นสิบสาม ยี่สิบเก้า ส่วนดุมสเตอร์วันนี้เป็นของเวฟร้อย ยางหน้า ยางหน้าอันเก่าก็คือ ห้าสิบทับหนึ่งร้อยสิบเจ็ด วันนี้ตามกระแสนะครับ สี่สิบห้าทับเก้าสิบ สี่สิบห้าทับเก้าสิบ สิบเจ็ด เอานะครับส่วนด้านหลังนั้น อันเดิมก็เป็น ห้าสิบทับร้อยเช่นกันนะครับ ห้าสิบทับหนึ่งร้อยสิบเจ็ด วันนี้ เปลี่ยนเป็น ห้าสิบทับเจ็ดสิบ นะครับ ย้ำนะครับ ห้าสิบทับเจ็ดสิบ สิบเจ็ด นี่มีจำหน่ายนะครับ ที่ร้านท.มอเตอร์ของเรานะครับมีจำหน่าย ห้าสิบทับเจ็ดสิบ มีทุกเบอร์เลยครับ สนใจเบอร์ไหนทักมาได้นะครับ มีไว้คอยบริการ โอ้ยางจะอยู่ในขอบครับ เพราะว่านี่มันเป็นขอบหนึ่งสี่ศูนย์ น้อยน้อยอ้อยแต่อ้อยแต่อยู่แต่สิงกอมลปีปี
ជួយតែជិនខ្លាំងដល់ពី
น้อย อันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสี่สิบห้าทับเก้าสิบอ่ะเอาไปใส่ล้อหน้าก่อนดิ โอ้ย ถ้าเทียบก็คือยางจักรยานนั่นเองครับ ด้านหลังห้าสิบทับเจ็ดสิบเคยเลย ห้าสิบทับเจ็ดสิบ สิบเจ็ดนะครับด้านหลัง คอยดูความเตี้ยนะครับจะขนาดไหน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับคันนี้ ห้าสิบทับเจ็ดสิบอาใส่เสร็จ ลองใส่ยางในเติมลมดูก่อนนะครับ สตาร์ทดูหน่อยเช่นว่าเป็นยังไง
ตัดจึง ตัดจึง
ฮะ
ตัดจึง
อัดขามันนะ แบตเตอรี่ไม่พอ เอาละครับคอยดูนะครับ หน้าตาจะ แก้มเตี้ยขนาดไหนนะครับ ได้ขี่รถซิ่ง เอาคอมมันเร็วใส่ รอน็อตก่อนด้วยนายเนอะ อ่าสวยงามนะครับ สเปคยางก็ ลดลงนะครับ ห้าสิบทับเจ็ดสิบสิบเจ็ด
เฮ้ยนำมาเราติดมาไว้ตัด บารบารเจง
อ่านะครับวันนี้เวฟร้อยยี่สิบห้าก็หลายรายการอีกนะครับ
เสร็จแล้ว
ส่วนวันนี้งานเราก็
ตึงตึงก่อนอย่าเพิ่งรัดอย่าเพิ่งรัดไม่ต้องรัด
ยุ่งไปหน่อยนะครับ โชคดีนะครับที่มีช่างใหญ่มาช่วยไม่งั้นแหม
ดึงนี่ก่อนดึง ดึงดึงดึงโซ่ให้มันอ่า
ช่างใหญ่ครับวันนี้ทำไมถึงได้ผ่านมาทางนี้ ฮะ
มาแวะเล่นนิดหน่อย
อ๋อครับดีแล้วครับ ถ้ามาที่นี่แล้วได้กลับยากเนาะ
แบบยากต้อง
<laughs>
นั่งเล่นก่อน
ต้องเปื้อนก่อนใช่ไหม
ดึงอีกดึงอีก ดึงโซ่อีกเอาหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมมา มามามาดึงดึงมือเข้ามา
สี่สิบห้าทับเก้าสิบครับล้อหน้า ส่วนด้านหลังนะครับห้าสิบทับเจ็ดสิบ มันเป็นแก้มเตี้ยไปอีกระดับหนึ่งนะครับโอ้โหสวยงาม ถ้าจะสวยงามต้องเป็นวงล้อ หนึ่งสองศูนย์
อาคอน
หนึ่งสองศูนย์สิบเจ็ด
ว่านายเป็นคน
เจ้าของทดสอบนะครับ
นี่รหัสเนาะ
รถหน้าน้อยก็สวยเลย รถหน้าน้อยสวยเลย
เออนี่ลอยได้หน่อยไหม
เนาะปุ่มสิ
อืม
สวยแล้วรถหน้าหน่อย
เป็นยังไงบ้าง โอเคเนาะ รู้สึกพอใจแล้วนายเนาะ เจ้าของพอใจแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายรายการที่จะมาใช่ไหม
ไหน
กี่วัน โครงการออกรถใหม่คงจะต้อง
คอยใส่ไอ้นั้นให้มันตรงแล้วใส่รถรถหน้าหน่อยสวยเลย สูงเกิน
เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ